ยังดับไม่ได้เหตุไฟไหม้โกดังเก็บสินค้าย่านคลองหนึ่งจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์หลังลามไม่เสียหายแล้ว 4 โกดัง เมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 68 พันตำรวจโทอุทัย ทองสาหร่าย รองผู้กำกับสอบสวน สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้โกดังเก็บสินค้าแห่งหนึ่งในตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี จึงไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรประสาท ผู้กำกับสภ.คลองหลวงพันตำรวจโทกวินเวชวิริยศิริภักดี รองผู้กำกับการป้องกัน และปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจโท ศิรภพบัวหลวงสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจโทสิงหาเฟื่องแก้วสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพันตำรวจตรีมนตรีคงอาจสวป.สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนายธานี ใจแคล้วรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าโขลง พร้อมด้วยรถดับเพลิงเทศบาลเมืองท่าโขลง และรถดับเพลิงใกล้เคียง 20 คันเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยรถกู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลงเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุเป็นโกดังปลูกติดกันจำนวน 7 โกดัง ซึ่งต้นเพลิงอยู่ที่โกดังเลขที่ 82/13 ซึ่งเก็บเครื่องหนังและพัสดุ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงได้ดีจากนั้นไฟก็ได้ลุกลามไปยังโกดังข้างเคียง ซึ่งขณะนี้มีโกดังถูกไฟไม่เสียหายไปแล้ว 4 โกดัง